เปิดชีวิตวิทวัจน์ สุนทรวิเนตรพร้อมเผยสาเหตุคิดลาออกวงการ อีกหนึ่งพิธีกรแถวหน้าของเมืองไทยอย่างวิทวัจน์ สุนทรวิเนตรที่ล่าสุดได้มาเล่าย้อนถึงจุดเริ่มต้น กว่าจะเป็นรายการวาไรตี้ทอล์กโชว์ชื่อดังอย่างตีสิบที่ปั้นดารามาประดับวงการบันเทิงมาแล้วนับไม่ถ้วน หลังจากรายการที่ช่องเก้ามาเป็นอะไรต่อ สี่ทุ่มสแควร์คุณอาถือว่าเป็นเจ้าแห่งวงการทอล์กโชว์เรตติ้งดีมาก สี่ทุ่มสแควร์ยืนระยะมากี่ปี เจ็ดปีเจ็ดเดือน ตอนนั้นพิธีกรมีตุ๊กดวงตา กับเด๋อดอกสะเดา ทิ้งระยะนานไหมกว่าจะเกิดรายการใหม่อีกรายการที่โด่งดังมากๆเช่นกัน หลังจากเลิกสี่ทุ่มสแควร์กลับไปพักยาวเลยหอบลูกกับเมียไปออสเตรเลีย ตั้งใจจะไปอยู่ระยะยาวสักระยะหนึ่ง และรายการที่ได้มาชื่อรายการตีสิบนี่ก็ใช่แหละตีสิบกว่าจะได้เป็นเรียลทีวีมาใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดเดือน ก็รอไม่งั้นไม่ขึ้นรายการ สุดท้ายก็มีช่วงดันดารามาเพิ่ม ที่ทำให้คนรู้สึกว่าช่วงนี้แหละที่ทำให้คนรอดูความสามารถจากคนทางบ้าน ต้องยอมรับว่าดันคนเป็นดาราปั้นคนมาประดับวงการเยอะมาก หนึ่งในนั้นก็มีเป๊กด้วย แล้ว commentator ภาพจำเลยอโนตครูอ้วน อาจารย์เชน จุดเริ่มต้นดันดารามายังไง ตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าบ้านเรารายการที่เรียกว่า Talent Quest ก็คือคนทางบ้านมาแข่งขันความสามารถกันมันไม่มีเลย เราเลยเชิญคนทางบ้านมาแสดงในรายการดีกว่า มีแต่คนสมัครเข้ามาร้องเพลง ตอนนั้นเราต้องการอื่นๆใดๆแปลกๆ จะทำต่อดีไหมเนี่ย เลยคิดว่าจะวางมือบ้างไหม ก็เคยคิดเหมือนกัน ทำไมจะไม่เคย เคยแทบทุกวัน โดยเฉพาะหลังๆ อายุปูนนี้ มีความรู้สึกว่าหมดภูมิแล้ว หมดไอเดียแล้ว มันอาจจะหมดยุคของเราแล้ว คิดทุกวัน